ขอบคุณค่ะ โอ้ยน้ำเสียบลืม
สวัสดีครับผมทุกท่านครับไลฟ์สดจากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับอยู่บริเวณหน้าเวที นะครับ วันนี้มีตลาดกินฟรีของ แอนอรดีนะครับ เพื่อให้น้องๆ ลูกๆหมอลำใจเกินร้อย นะครับมีเครปแล้วก็ไอติม กินแบบไม่อั้นเลยนะครับผม แล้วก็ เครื่องดื่ม เบิ้ลได้นะครับ ตีมีกินอย่างแน่แล้วลูก เมื่อพึ่ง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 ในเข่าแถวนี่แม่นบ่ อ๋อเมื่อกี้ซ่อมอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้กิน มีวานิลาลิ้นจี่แล้วก็ ทูโทนนะฮะ กินอะไรแล้วลูก อืม
ไม่เห็นนุชฟางพี่น้อง
เมื่อเช้าแม่รัดทำอะไร
ทำข้าวมันไก่ค่ะตอนเที่ยงก็ย
ยำ วันนี้วันเกิดพี่แอนอวยพรหน่อยไหนใครจะอวยพรบ้างครับ
ำ Happy birthday นะคะขอให้ซ้อมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
ครับแล้วก็ ขอบคุณด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ไอศกรีมเคฟแล้วก็น้ำจาก อันนี้ร้านกาแฟ ของพี่แอนนะคะ
ครับแล้วก็อาหารทั้งวันเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
รู้สึกจะเป็นดาราอยู่วันนี้ อุ้ยบอลสัมภาษณ์ ในโซนบอก
เอาใครจะใครจะขอบคุณแล้วก็อวยพรอีก
มากๆนะคะขอให้ ก็มีงานมีงานเยอะๆแล้วก็มีคนรักเยอะๆครับ
ครับเอา
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณบอสกับซอมากนะครับผมที่เลี้ยงขนมหวานแล้วก็อาหารครับผมขอให้ซอกับบอส เจริญเจริญนะครับมีงานเยอะๆนะครับผม
ครับแม่ยังบ่ทันได้เมื่อ เอา ไปอัน ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ให้น้องๆอวยพรในอันนี้เป็นเพจคณะ
อ่า
อวยพรแล้วก็ขอบคุณมื้อนี้สำหรับอาหารทั้งวันเลย
เด็กๆขอบคุณซอแอนหน่อยลูก
ขอบคุณครับ
วันนี้ซอเลี้ยงอะไรบ้าง
วันนี้เลี้ยง น้ำแล้วก็เคฟครับ
กับข้าวมีอะไรบ้างวะเนี่ย
มีข้าวมันไก่ครับ มียำแล้วก็ตอนเย็นมีลาบครับ
โอ้วันนี้ ห่อไปกินมื้ออื่นน้ำในบอมันนี่คือหลายค่ะแค่
ครับเอาไหนไหนใครจะอวยพรซอ
ขอให้นะครับซอแอนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมมีวันร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ร้านไอติมนะคะ น้องๆต่อคิวเต็มเลยค่ะ เตเต้เด้อค่ะเตเต้ค่ะ บอกว่าเอาลวดเนี่ยรับรับ
นะครับตอนนี้เรื่อง
เอาต่อคิวไว้ไปไปไปหาเขากินกินเลย
สวัสดีครับครู
ต่อคิวเอา สวัสดีครับพี่
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อมา
มาคือมาบอกก็มาจาก
มาจากมือเหรอครับ
เอออันนี้คือ
สามวัน
คู่ตำไต้หวัน
มาสามวันแล้ว เอามาสามมือแล้วบ่
เอามาวันนี้วันแรก
อ๋อวันนี้
รู้สามมือ
คู่ตำไต้หวันค่ะมัตหนูพานค่ะ
ผู้ยังก็พีบอกผู้เอพีบอกนะ
คุยพี่บอกก็มีตี
ตายไป
ตายเลยว่าเรื่องพวกนั้น
<laughs> แล้วยังบ่
โอ้ยเนาะ มันยังเหลียวยังอยู่เดี๋ยวนี้ตะวันนั่นบ่หูเลี้ยงแล้ว
โอ้ <laughs> เล่นขี้แล้ว
เขียวปลอมไปแล้ว
ครับครูครับเป็นเอ่อตอนตอนนี้งานของเขาได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับการซ้อม
ว่า
แล้วแล้วนี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบแปดสิบกว่าเก้าสิบพรุ่งนี้ก็เพลงสุดท้ายแล้วครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ๋อเหลืออีกแค่เพลงเดียว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เพลงเมโลดี้เพลงเดียวเมโลดี้
ก็จะมีเก็บรายละเอียดท่าเข้าท่าออก
ใช่ครับคืนนี้แหละเสร็จ
ครับเราเราจะได้ขึ้นเวที วันที่สิบเอ็ดกับนักดนตรี
ทันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมไม่สิเปิด
วันที่สิบห้าเริ่มใส่กระบะใส่
เปิดของ
รองเท้า วันที่กลับมาจากกรุงเทพวันที่สิบแปดก็จะเริ่มใส่ชุด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหืม
ยังไม่ลงเท่าไหร่ แต่ว่าก็ก็จ้างที่อื่นด้วยเด้เพราะว่ามัน <laughs> บางอันมันก็บ่เข้ากับเพลงก็ได้สั่งตัดไหม
คือ ลองคือลองหน่อยมือเลย
หืม
แปดมือนึงก็เลยสิบกว่ารอบหมดเลย
เอาก็มือละสองรอบ
นั่นแหละก็สิบกว่ารอบ
สิบหกรอบก็ ก็โอเคแล้ว
ตั้งแต่ก็ตั้งกี่สิบกว่ารอบแล้วเนาะ
ได้อยู่ดอก อ๋อ
ตอนนี้ได้จะพอในเรื่องงานเนี่ยไอ้ยมันไอ้มันหัก
เออ
เล็กยามข้างหน้าเสียข้างหน้า ว่ามันมันยามค่าตอนนี้มาปกติมันค่ามันอยู่หุ่นบ่ของสามบ่พอเรามันอยู่ข้างหน้าหุ่นห้าห้าเขาเด่นมันมันมันสูงให้มันพัก
อืม โอเคครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมก็สิได้ไปซื้อของ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมไลฟ์สดนะครับ อ๋อมีร้านเคฟอยู่อีกที่หนึ่งครับผม มีร้านเคฟมี